ยุคนี้การโปรโมทสินค้านั้น ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าการโปรโมทสินค้านั้นต้องใช้คนดังหรือดาราเซเลบในการ PR เพื่อให้แบรนด์นั้นดูน่าเชื่อถือนั่นเอง และวันนี้ 108 Story ก็ไม่พลาดที่จะนำเอา 8 รายชื่อดาราสาว ผู้คว้าพรีเซนเตอร์สินค้าได้มากที่สุดในปี 63 แต่ละคนนั้นจะเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าแบรนด์ไหนกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นางเอกสาวเอวบางอย่างญาญ่าอุรัสยา สำหรับนางเอกสาวญาญ่านั้นก็มีงานพรีเซนเตอร์หลายตัว ทั้งน้ำหอมจากแบรนด์คิวเพส ยาสีฟันสปาร์เกอร์รุ่นเลมอนโซดา ไอศครีมแมกนัมรุ่นใหม่ แบรนด์เสื้อกัน UV ยูนิโฮป ร้านเครื่องสำอางดังวัตสัน รถยนต์โตโยต้ารุ่นยาริส ยาสระผมแพนทีน รุ่นโรสวอเตอร์ สบู่อาบน้ำโชกูบุสึ และมือถือ Oppo เรียกได้ว่าขึ้นแท่นตัวแม่พรีเซนเตอร์เลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวคนนี้ มาต่อกันที่นางเอกสาวคนสวยอย่างเบลล่าราณี ที่จัดว่าฮอตไม่เบาเลยก็ว่าได้ เพราะสาวเบลล่านั้นก็คว้าพรีเซนเตอร์ในปีนี้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีน เว็บไซต์ซื้อของชื่อดังอย่าง Lazada น้ำดื่มวิตามินซีวิต รถยนต์ New Suzuki รุ่นเซียส เครื่องปรับอากาศฮิตาชิไทยแลนด์ เครือข่ายมือถือ AIS ร้านแว่นตาท็อปเจริญ ยาสระผมซันซิล ครีมอาบน้ำบีไนท์ และอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าฮอตปังไม่แพ้ใครเลยจริงๆสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณี มาที่นางเอกสาวตาคมอย่างคิมมี่คิมเบอร์รี่สำหรับนางเอกสาวคิมนั้นก็ฮอตไม่เบา เพราะเจ้าตัวนั้นก็มีงานพรีเซนเตอร์อยู่หลายตัว อาทิเจเล่ไวตาบิด คอลลาเจนบอส ครีมเซวาไทยแลนด์ ครีมสมูทอี เครื่องฟอกอากาศชาร์ปแอร์พูริไฟเออร์ ยังไม่พอสาวคิมนั้นยังมีงานอีเวนต์เข้าแบบรัวๆ เชื่อว่าหมดโควิดนี้ได้เจอสาวคิมควงคู่หวานใจอย่างหนุ่มหมากปริญออกงานอีเวนต์แบบสวยๆเลิศๆอย่างแน่นอน ต่อกันที่นางเอกสาวเจ้าบทบาทอย่างสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่เจ้าตัวนั้นก็ฮอตไม่หยุดจริงๆ เพราะสาวใบเฟิร์นมีงานพรีเซนเตอร์เข้ามาแบบรัวๆเช่นกัน อาทิยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเอเวอร์เฟส ครีมทาใต้วงแขนเลโซนา ครีมโรจูคิสไวท์ไนท์เซรั่ม อาหารสุนัขบิวตี้โปร โฟมล้างหน้าเซนกะ โทรศัพท์มือถือ vivo S1 Pro คอลลาเจนอามาโด ครีมกันแดดมิซูมิ ชุดชั้นในซาบีนา และเครื่องปรับอากาศแคเรีย ต้องบอกเลยครับว่าฮอตปังแบบสุดๆสำหรับนางเอกสาวคนนี้ มาต่อกันที่นางเอกสาวซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างอั้มพัชราภาที่มีแบรนด์ครีมกันแดดเป็นของตัวเอง ชื่อแบรนด์ว่าออรัม และเธอยังมีงานพรีเซนเตอร์อีกมากมายอาทิเช่นแบรนด์มาม่า แบรนด์มิสทีน กาแฟมอคโคนา คลินิกความงามเดอะคลินิก และยังมีการโพสต์ภาพของแบรนด์พันธมิตรเพื่อนๆในวงการบันเทิงอีกมากมาย มาที่นางเอกสาวคนสวยอย่างใหม่ดาวิกา ที่ความฮอตของนางเอกสาวนั้นได้เข้าตาเหล่าบรรดาแบรนด์ดังมากมายหลายแบรนด์ จึงทำให้นางเอกสาวใหม่ดาวิกานั้นคว้าพรีเซนเตอร์ในปีนี้ เริ่มที่น้ำตบจากแบรนด์ L'Oreal โทรศัพท์มือถือเหลียวมี 6 Pro สบู่ลักรุ่น Cooling Edition เครื่องดื่มลิปตันไอทีน เครื่องดื่มแลคตาซอยโกซีรีส์เครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีสุดปังจังเซมูน งานนี้ทำเอานางเอกสาวใหม่ดาวิกา ติดอันดับเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ไปกันเลยทีเดียว ต่อกันที่นางเอกสาวเจ้าแม่แฟชั่นอย่างสาวชมพู่อารยา กับการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้านมสำหรับลูกแฝด Enfagrow A+ My Pro และมือถือ Samsung Galaxy แบรนด์ชุดกีฬา Adidas Thailand บาร์ไลท์โคงซาบิน่ายาสีฟันเดนทิสเต้พรีเมียมเมาส์สเปรย์เอ็กซ์ตร้าเฟสนี่เป็นเพียงแค่บางส่วนที่การันตีความฮอตของคุณแม่ชม ที่บอกเลยครับว่าปังสุดๆกันไปเลย ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวแต้วณฐพรที่กำลังฮอตแรงอยู่ณตอนนี้ ด้วยความสวยและเซ็กซี่ของนางเอกสาวแต้วนั้น จึงทำให้เจ้าตัวคว้างานพรีเซนเตอร์ในปีนี้ได้มากมาย อาทิเช่น cleansing ล้างหน้าบีเฟสตายาสระผมรีจอยไทยแลนด์ ราชเทวีคลินิก นาฬิกาสุดหรูลาโด และแบรนด์ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจากประเทศญี่ปุ่นชิเซโดฮอตแรงขนาดนี้แบรนด์ต้องเป็นปลื้มแบบสุดๆอย่างแน่นอน ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ